10 อิริยาบถอันตรายที่คนสูงวัยไม่ควรทำเด็ดขาด หากครอบครัวคุณมีผู้ใหญ่อายุ 60 ปีขึ้นไป คลิปนี้คุณต้องดูจนจบ ห้ามพลาดค่ะ 10 อิริยาบถอันตรายที่ผู้สูงวัยไม่ควรทำ 1. เอียงคอหนีบโทรศัพท์ อาจทำให้หมดสติ ถ้ามีลิ่มเลือดไปอุดก็ถึงขั้นเป็นอัมพาตได้ 2. นั่งยองๆนานจะทำให้ข้อเข่าพัง 3. เอี้ยวตัวไปหยิบของเบาะหลังรถทำให้กล้ามเนื้อและหลังที่ไม่ได้ตั้งตัว บิดเบี้ยวอย่างรุนแรงทำให้บาดเจ็บที่ข้อไหล่ ปวดต้นคอ ปวดหลังร้าวรุนแรงจากหมอนรองกระดูกปิ้นไปทับเส้นประสาท 4. ยืนโดยไม่มีที่เกาะ 5. ก้มศีรษะออกกำลังกายทำให้ความดันเปลี่ยนแปลงปุ๊บปั๊บได้ โดยเฉพาะความดันลูกตาและความดันในสมอง 6. เดินนาน กล้ามเนื้อเท้าและน่องจะต้องทำงานหนัก กล้ามเนื้อหลังจะไม่ได้พักเลย 7. แช่น้ำร้อนในอ่าง อาจทำให้ความดันตกได้ เพราะเส้นเลือดขยายตัวเพื่อคลายความร้อน 8. นั่งคุกเข่านาน ข้อเข่าเสีย 9. ลุกจากที่นอนเร็ว ความดันโลหิตจะเปลี่ยนแปลงปุ๊บปั๊บเร็ว 10. ก้มและเงยเร็ว จะทำให้เกิดอาการเวียนศีรษะถึงขั้นคลื่นไส้อาเจียนได้ ยิ่งถ้ามีอาการน้ำในหูไม่เท่ากัน บ้านหมุนบ่อยๆ ก็ยิ่งควรจะหลีกเลี่ยงค่ะ อุบัติเหตุหลายอย่างป้องกันและหลีกเลี่ยงได้ ติดตามเอินเวย์การแพทย์จีนสมัยใหม่ ช่วยให้คุณมีสุขภาพดีได้ทุกวันค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ 02-751-4399